ค่ะในเด็กที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคไขมันเกาะตับก็มักจะเป็นเด็กอ้วนค่ะหรือมีภาวะน้ำหนักเกินเพราะว่าความอ้วนเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงของการเกิดเรื่องไขมันเกาะตับ สาเหตุของไขมันเกาะตับเนี่ยมีหลายปัจจัยค่ะแต่ปัจจัยหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญมากก็คือเรื่องของภาวะดื้อต่ออินซูลินหรือภาวะก่อนเบาหวานนะคะซึ่งพอมีความผิดปกติของการเมตาบอลิซึมของเรื่องน้ำตาลนะคะผลสุดท้ายจะทำให้เกิดการเกาะของไขมันที่ผิดที่โดยเฉพาะมีไขมันไปเกาะที่ตับส่วนปัจจัยอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะคะอย่างเช่นมียีนที่เสี่ยงกับการเกิดโรคมากขึ้นหรือแม้แต่ภาวะที่เสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งค่ะ ส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้มักจะไม่มีอาการแล้วก็มาตรวจพบโดยบังเอิญแต่ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งนะคะในที่ทำให้เราสงสัยเรื่องไขมันเกาะตับเรามักจะเริ่มต้นด้วยการตรวจเรื่องของค่าการทำงานของตับถ้าพบว่ามีค่าการการทำงานของตับผิดปกติเราก็จะนำไปสู่การตรวจจำเพาะที่มากขึ้นอย่างเช่นการตรวจไฟโบรสแกนไฟโบรสแกนก็คือเครื่องมือที่เราใช้ในการตรวจวัดหาพังผืดในตับแล้วก็วัดปริมาณไขมันที่เกาะอยู่ในตับเครื่องมือนี้มีข้อดีก็คือ หนึ่ง เป็นการตรวจที่มาตรฐานนะคะ สอง ทำได้ง่าย สาม ก็คือผู้ป่วยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากทำเสร็จรู้ผลได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เจ็บนะคะแล้วก็เป็นวิธีการตรวจที่ดีคือสามารถทำซ้ำได้เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งในการวินิจฉัยและก็การติดตามโรคค่ะ ค่ะการรักษาโรคไขมันเกาะตับในเด็กนะคะก็จะเน้นการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ค่ะโดยการแนะนำในเรื่องของการบริโภคอาหารแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายนะคะโดยการบริโภคอาหารก็จะแนะนำให้ลดการกินน้ำตาลทางน้ำตาลที่เป็นการปรุงแต่งแล้วก็น้ำตาลในอาหารตามธรรมชาติอย่างเช่นในผลไม้แล้วก็ไม่ให้บริโภคเรื่องของแป้งแล้วก็ไขมันที่เกินพอดีนะคะโดยมีเป้าหมายหลักคือการลดน้ำหนักเพราะเราพบว่าเมื่อน้ำหนักลดลงเนี่ยปริมาณไขมันที่เกาะตับก็จะลดลงด้วยค่าการอักเสบของตับก็จะลดลงและสุดท้ายเนี่ยตับสามารถกลับมาเป็นตับที่ปกติที่ไม่มีภาวะของตับแข็งได้เลยค่ะ ส่วนในรายที่ไม่ประสบผลสำเร็จจากการลดน้ำหนักด้วยตัวเองก็อาจจะพิจารณาการใช้ยาไม่ว่าจะเป็นยาที่ช่วยลดอนุมูลอิสระยาที่ช่วยลดเรื่องของการดื้อต่อภาวะอินซูลินนะคะส่วนในรายที่มีภาวะอ้วนมากอย่างเช่น บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า หรือมีภาวะตับอักเสบรุนแรงอาจจะต้องพิจารณาการผ่าตัดค่ะ